กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยเม็ดเดียวนะคะ ของเมื่อวานนะคะแอดมินไม่ได้ขึ้นเวทีนะคะ เมื่อคืนเนื่องจากไปธุระมากลับมาดึกนะคะ ประมาณ4 ทุ่มเนาะเมื่อคืนนะคะ ก็เลยดึกมากแล้วก็เลยไม่ขึ้นนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่รอน้องสาวโซ่นะคะสำหรับท่านใดนะคะ อยากเข้าบ้านนะคะ ก็อย่าลืมแอดกันเข้ามาได้นะคะ พูดคุยกับน้องสาวโซ่ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องสาวโซ่จะดึงเข้าบ้านนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางกันนะคะ แนวทางเข้าเฉพาะกิจนะคะ 59 นะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ 27 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ 15 หลุดนะคะ 59 หลุดนะคะ เสียดายนะคะ เอา 65 หลุด 6 นะคะ น้อยปกติ 49 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ 36 มานะคะ 3663 นะคะ ให้เด่น 6 ถ้าหลุด 4 มาอยู่ 49 คู่เดียวนะพี่น้อง พี่วีของเรา 60 ก็เข้าตัวเน้นตัวชอบให้นะคะ 38 หลุดนะคะ สรุปแล้วนะคะ ก็เข้าอยู่นะคะ เข้า2น้อยนะคะ น้อยปกติเข้าล่างนะคะ พี่วีของเราเข้าบนนะคะ ก็ได้เฮกันไปเนาะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC ของแอดมิน เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ วันนี้วันที่ 18 เดือน 5 นะคะ แอดมินเขียนผิดเดือน 5 เขียนเป็นเลข 9 นะคะ เมาตัวเลขเมาจริงๆนะคะโพดโพบกโมบกแตงนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ 0 กับ 2 นะคะ 0 นี้เมื่อวานมาอยู่คู่หนึ่งเนาะ เดี๋ยววันนี้แอดมินจะตาม 0 ดีกว่านะคะ ก็จะเป็น 0 0 0 1 02 03 04 05 06 07 08 แล้วก็ 09 นะคะ ตอนแรกว่าจะเอา 4 นะคะ แต่ว่าเอาไว้ก่อน 4 นะคะ เมื่อคืนก็ฝนตกนะพี่น้อง อยากไปจับอึ่งเด้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาเมื่อวานนะคะ ฝนตก ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 5005 8008 9009 3003 แล้วก็จะเป็น 7007 นะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ เห็นไหมคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ ส่วนใบน้อยนะคะ เผื่อมีใครรอนะคะ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเขียนใบน้อยแป๊บหนึ่งนะคะ จดไว้แคปไว้ก่อนนะคะ เม็ดเดียวเนาะ อันนี้คือใบน้อยของเรานะคะ บางที FC ใหม่มานะคะ ก็อาจจะยังไม่ทราบใบน้อยคืออะไรนะคะแอด